สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องไทยเลยบอนสีอีกครั้งนะคะ ท่านใดเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่องไทยเลยบอนสีจะนำเสนอบอนสีที่มีชื่อว่าขุนแผนค่ะ ก่อนที่จะไปรู้จักขุนแผนเรามาดู วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนกันก่อนนะคะ ขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีแบบ อ่าเป็นเป็นนิทานแบบมุขปาฐะนะคะ ก็คือเล่าสืบต่อกันมา เกิดขึ้นตั้งแต่สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ และ สูญหายไป ในช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองนะคะ พอสมัย กรุงรัตนโกสินทร์นะคะ รัชกาลที่สองก็ได้รวบรวมนะคะ เรื่องขุนช้างขุนแผนโดย ให้กวีที่มีชื่อเสียงนะคะ เก่งๆในยุคสมัยนั้นนะคะ มาช่วยกันแต่งขึ้นมาใหม่ นะคะ โดยมีเค้าโครงเรื่องเดิมนั่นแหละนะคะ ก็ กวีที่ช่วยแต่งเรื่องขุนช้างขุนแผนก็มีรัชกาลที่สองรัชกาลที่สาม สุนทรภู่ครูแจ้งวัดระฆังเป็นต้น นะคะ และเป็น ขุนช้างขุนแผนนะคะ ก็ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรนะคะ สมัยรัชกาลที่หกนะคะ ให้เป็นสุดยอดของนิทานเสภานะคะ เสภาเป็นยังไง เสภาก็เป็นการประพันธ์ แบบคล้ายกลอนนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้บังคับคำนะคะ ไม่ได้วัน ไม่ได้บังคับวรรณยุกต์เอกโทตรี แต่มีสัมผัสนอกคล้ายกันกับกลอน นะคะ ประมาณนั้น ทีนี้ เรา มาดูขุนแผนกันนะคะ มาดูตัวขุนแผนกัน ขุนแผนเป็นลูกชายของขุนไกรพลพ่ายนะคะ กับนางทองประศรีนะคะ ก็ทำก็มี ตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พ่อก็ทำงานอยู่ที่สุพรรณบุรี แต่เมื่อขุนไกรพลพ่ายหรือพ่อของขุนแผนเนี่ยถูกประหารชีวิตนะคะ แม่นางทองประศรีก็พาลูกหนีไปอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีกับญาติฝ่ายพ่อนะคะ เนื่องจากกลัวถูกเป็นกลัวถูกริบนะคะ เป็น สมบัติของหลวงไม่ว่าจะคนหรือสมบัตินะคะ ก็จะถูกริบหมดเลย ถ้าถ้าเกิดผู้เป็นพ่อ นะคะ ตายนะคะ ถูกประหารชีวิตนะคะ และขุนแผนนะคะ ตอนนั้นตอนเป็นเด็กเขาชื่อว่าพลายพลายแก้วนะคะ ก็ได้เรียนหนังสือคาถาอาคม มีหลายวัดหลายอาจารย์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสมภาร มีสมภารคงนะคะ แล้วก็ เมื่อโตเป็นหนุ่มก็มาที่สุพรรณบุรีนะคะ ก็ มาพบกับนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทองนะคะ เพื่อนเก่า แล้วก็ขุนช้างก็เป็นเพื่อนเก่าสมัยเด็กนะคะ ขุนแผนนี่มีหลายเมียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทอง นางสายทอง นางบัวคลี่ นางแก้วกิริยา นางลาวทองนะคะ ไปรบที่ไหนก็ได้ เมียที่นั่น <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อ่า ตำแหน่งขุนแผนเนี่ย อ่าจริงๆแล้วนะคะ ตอนที่เขาไปรบ ชนะ นะคะ ที่ได้ได้ได้แต่งคือได้มอบหมายให้ไปรบที่เมืองเชียงทอง เมืองเชียงอินเนี่ย นะคะ รบชนะกลับมาได้นางลาวทองกลับมาก็ อ่าได้รับ วยศให้เป็นขุนแผนแสนสถาน ต่อมาก็ได้เปลี่ยนเป็น เจ้าเมืองกาญจนบุรีหรือพญา พญากาญจนบุรี นะคะ นี่เป็นยศของขุนแผนนะคะ ขุนแผนมีอาวุธ วิเศษอยู่สามอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นม้าสีหมอก ดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นนี้ทำจากเหล็กไหลสามชนิดด้วยกันจากถ้ำวิเศษนะคะ แล้วก็หงพลาย หงพลายก็เป็นทหารเก่า ที่ช่วยรบในสงครามนะคะ ก็ตายเป็นทหารที่ตายไปนะคะ ก็ได้มาเป็นหงพลายนะคะ แล้วก็ มี กุมารทองนะคะ กุมารทองก็ เป็นลูกของตัวเองนั่นแหละกับนางบัวคลี่ นะคะ นี่ก็คือ เรื่อง ขุนช้างขุนแผนนะคะ เรื่องประวัติของขุนแผนเนาะ ซึ่งขุนช้างขุนแผนเนี่ยก็เป็น แก่นของเรื่องของเขาจริงๆก็คือเป็นเรื่องรักสามเศร้าหนึ่งหญิงสองชายอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูลักษณะบอนสีขุนแผนกันนะคะ ถ่ายมาตั้งนาน หน้าหักหักลงหุบลงเนี่ย เพราะว่าเราเอาไว้ใน ในตู้นะคะ แล้วมันเบียด เนี่ยนะคะ มันเบียดมันก็หน้าหักเหมือนขุนช้างล่มหุบเลยนะคะ มันก็จะ ตึงไม่ได้ อ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เป็นบอนพื้นใบสีแดงนะคะ หว่างหูก็ ยาวกว้างนะคะ แต่ฉีกไม่ถึงสะดือ ถ้าฉีกไม่ถึงสะดือน่าจะเป็นบอนใบ ใบไทยเนาะนะคะ กระดูกแดง หว่างหูก็จะมีสีเขียวป้ายๆนะคะ ขอบใบ ขอบใบก็สีเขียว เลื่อมๆนิดนึงนะคะ เส้นใบกระดูกใบสีแดง ชัดอยู่นะคะ มีเม็ดสีขาวๆกระจาย นะคะ ขาวแต่ไม่ขาวมาก กระจายไปทั่วใบ นะคะ เพราะว่าที่ว่าไม่ขาวมาก เพราะบางทีมันก็เป็นสีชมพูอย่างเงี้ย นะคะ เนี่ยลักษณะเม็ดสีของเขา กระดูกใบสะดือเนาะอ่ามาดูด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ก็เส้นใบกระดูกใบก็จะเป็นแบบนี้ คอใบ นะคะ นี่มันมีลูก ก้านสีดำเนาะ นะคะ ก้านสีดำ มีมีใบเล็ก เป็นหน่อใหม่นะคะ หน่อใหม่ อ่า ถ้าหน่อเล็กหน่อล่าหน่อล่าสุดหน่อเล็กๆเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาก็จะค่อยกัดสีมาเส้นใบกระดูกใบชัดเจนตั้งแต่ใบเล็กแต่พื้นเขียว ก็จะกัดสีมาได้แบบนี้ นะคะ ตอนเล็กๆหูก็ยังไม่ห่างกัน พอโตมาหูก็จะห่างกัน อย่างเงี้ย อ่า ตามที่เห็นนะคะ คือเราก็จะบรรยายลักษณะอย่างที่เราเคยบอกนะคะ ว่าเราจะบรรยายลักษณะที่ เราเห็นปรากฏ ในตัวบอนสีที่เรามีนะคะ บางส่วนก็อาจจะ ไปอีกแบบนึงนะคะ แต่เราได้มาในนามขุนแผนเนาะ นะคะ เราก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับขุนแผน อันนี้ออกสีชมพูเพราะอะไร อ๋อ มันเป็น อืม ยอดใหม่นะคะ ออกสีชมพูเลย นี่คือขุนแผนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ มาให้กำลังใจเรา นี่เป็นอีกใบหนึ่ง นะคะ มีใบใหญ่ต้นสูงอยู่อ่ามีมีใบสูงสูง อยู่สองใบก้านสูงสูงนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเรานะคะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ